Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
เมาส์
เมาส์เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคล
และระมนคนสวยค่ะ
คุณกำลังรับฟังรายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ คือว่าอาทิตย์ที่แล้วครั้งที่แล้วไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนัก ครั้งนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นการเสริมกัน
อ่าฮะ
มันเสริมกันค่ะพี่เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะวันนี้
เราจะคุยกันเรื่องของรูปร่างค่ะ ว่าเราจะคงรูปร่างให้สวยงาม
Oops
แล้วก็ทำให้รูปร่างเราดีที่สุดณวันนี้ได้อย่างไร
ดีที่สุดณวันนี้แล้วคงไปยันอนาคตได้อย่างไรนะคะ
อ่าใช่
แล้ววันนี้เราคุยกับใครคะพี่เข็ม
ค่ะ วันนี้เราก็ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค่ะ
ที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือดร.เบญจพล เบญจพลากร ผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาและการออกกำลังกายค่ะ
ปรบมือค่ะ
ก่อนจะไปคุยกับอาจารย์นะคะ ขอให้ระมนแนะนำหน่อยสิว่าเนี่ย Sport Orthopedics เนี่ยมันเป็นยังไงทำอะไรดูแลอะไรบ้างอะคะ
โอ้ยจริงๆแล้วศูนย์นี้นะคะของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะเราก็ดูแลตั้งแต่เราดูแลหมดเลยทั้งผู้ป่วยนะคะแล้วก็คนไม่ป่วยด้วย
อ๋อไม่ป่วยก็หาได้เหรอมาโรงพยาบาล
พูดเลยนะคะจริงๆแล้วคนที่ไม่ป่วยแต่อยากที่จะเพิ่มสมรรถนะของตัวเองเนี่ยสามารถมาที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่สามารถดันคุณเนี่ยไปให้ถึงจุดที่คุณคิดว่าคุณไปไม่ถึงแล้วอยากไปให้ถึงแต่ที่นี่ทำได้
อ่า ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่นพี่ขิมถ้าพี่ขิมคิดว่าเฮ้ยอายุขนาดพี่แล้วเนี่ยพี่จะไปปีนเอเวอเรสต์ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยพี่มีปัญหานู่นนี่นี่นั่นปรึกษาค่ะปรึกษาดร.ดิฉันค่ะ
อือหือ
คุณจะไปถึงเอเวอเรสต์ได้ภายในกำหนดที่คุณหมอดูไว้ให้เลยแต่คุณต้องมีวินัยแล้วตามคุณหมอ
อ่าอ่าฮะ
ถ้าเกิดอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอก่อนเลยสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ถามนิดนึงค่ะเรื่องของการออกกำลังกายคนป่วยออกกำลังกายได้ไหมเปิดประเด็น้
โอ
อืมป่วยนี่คือป่วยแบบไหนคะ
เปิดเลย ป่วยแบบหนูเนี่ยแหละค่ะ
อย่างไรมีอาการอย่างไรบ้างคะระมน
<laughs> ป่วยแบบ ปวดหลังหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นเบาหวานเป็นคอเลสเตอรอลสูงไม่น่าเชื่อว่าจะยืนอยู่ตรงนี้ได้เนาะวันนี้
อ๋อ อ่า
<laughs>
ได้ไหมคะ
คนป่วยออกกำลังกายได้ไหม ถามมันก็ขึ้นอยู่ว่าป่วยเลเวลไหน ขึ้นอยู่กับป่วยเลเวลไหนถ้าเป็นเลเวลที่แบบโอ้ยังมีความเจ็บปวด
ค่ะ
เยอะหรืออะไรไอ้พวกเนี้ย เราก็จะต้องรอก่อนนะครับรอให้อย่างน้อยเนี่ยความเจ็บปวดเนี่ยบรรเทาลงมาหรือหายไปเลยเนี่ยนะครับคือการออกกำลังกายเนี่ย
อืม
ต้องอันนี้พูดตามตรงเลยการออกกำลังกายไม่ได้เป็นยาแก้ทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้ามันมีอาการเจ็บป่วยมีโรคมันมีอะไรอยู่เนี่ยบางทีเราจะต้องมาจัดการกับตัวโรคนั้นก่อนมีทรีทเมนต์ก่อนส่วนการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ prevention ซะมากกว่า
อืมอืม
นะครับ ถ้าในแง่ของคนป่วยนะแต่ถามว่าคนป่วย สมมติเป็นโรคหัวใจออกได้ไหมได้แล้วก็มีโปรโตคอลที่เหมาะสมกับคนเป็นโรคหัวใจ
นั่น
ถ้า เบาหวานออกได้ไหมได้ก็จะมีวิธีการออกกำลังกายที่ safe กับคนเป็นเบาหวาน
อืมฮึ
ความดันโลหิตสูงอันนี้ ก็มีโปรโตคอลว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้หรือถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับทาง orthopedics พวก มีกระดูกสันหลังเสื่อมมีลักษณะของการคดหรือว่ามี
อือฮึ
ลักษณะเช่นเอ็นขาดหรือกล้ามเนื้อฉีกมาเนี้ยเราก็จะมีวิธีการในการออกกำลังกายที่มันเหมาะสมกับ ลักษณะการเจ็บป่วยนั้นๆ
ค่ะ
ครับผม
อืมเท่ากับว่าป่วยก็ออกได้ไม่ป่วยก็ออกได้
ใช
ถูก
แต่ว่ามีโปรโตคอลของแต่ละบุคคลเท่านั้น
่
ถูก
เอง
อ่
ถูก
อ๋อ
คือมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่คือการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่
า
one size fit all ไม่ได้เดินไปซื้อถุงเท้าบอก free size แล้วใส่ได้
อืมอืม
อ่
ไม่ใช่
อืมอืม
า
คือสำหรับตัวผมเองนะถ้าเดินไปซื้อเสื้อผ้าแล้วบอก free size ใส่ได้ค่ะเนี่ยผิด เพราะผมใส่ไม่เคยได้เลย free size
ใช่ ของอาจารย์เดินไปแล้วเขาบอกว่า free size ใส่ได้ของระมนเดินเข้าไปเขาบอกว่าไม่มีไซส์ค่ะ <laughs> โอเคนะ
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดระมน <laughs> นั่นมันเป็นอดีตเดี๋ยวนี้ระมนหุ่นดีแล้วนะคะ
โอเคโอเค โอเค
โอเคค่ะทีนี้การจะออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยค่ะจะมันต้องออกทุกวันไหมคะ
ไม่ใช่ครับการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยคืองี้การออกกำลังกายมันคือการพัฒนาสมรรถภาพของร่างกายคือแล้วการจะพัฒนาขึ้นได้เนี่ยin a way มันจะต้องมีการทำให้ร่างกายเนี่ย บาดเจ็บเล็กๆผมใช้คำนี้แล้วกันนะ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บเล็กๆ
เล็กๆแล้วอาการบาดเจ็บเล็กๆเนี่ยค่ะมัน
เล็ก
feel ด้วยแบบโอ๊ยเจ็บตรงนั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะ
ปวดเมื่อยหลักๆเราจะ
ๆ
ปวด
รู้สึกปวด
อ๋อโอ
เมื่อยใช่ไหมคะ
เมื่อยปวดเมื่อยตึงหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าเวลาที่มันเกิดการบาดเจ็บเนี่ยเราร่างกายเราก็จะเกิดการซ่อม
เค
อือฮึ
นะครับ ลองนึกดูถึงอันนี้แล้วกันนึกดูถึง เขาที่เคยมีคำบอกว่าถ้ากระดูกหัก ตรงไหนสักที่หนึ่งมันจะไม่ค่อยหักที่เดิม
ค่ะ
เพราะว่ากระดูกมันจะเกิดการซ่อม
อ
ให้มันแข็งขึ้นหืนาขึ้นนะบริเวณนั้นกล้ามเนื้อเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้เขาบาดเจ็บเล็กๆมีการ
ม
แตกตัวของเซลล์
ค่ะ
แล้วตัวเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยเซลล์กล้ามเนื้อเส้นใยกล้ามเนื้อมันจะขยายมันจะซ่อมตัวเองให้ขยายขนาดขึ้น มีจำนวนมากขึ้น
อืม
นะครับมันก็แข็งแรงขึ้นในลักษณะของ
อือฮึ
ความสามารถของการหายใจระบบหัวใจก็ใกล้เคียงกันที่ว่าต้องทำให้เขาล้าต้องทำให้เขาเหนื่อยต้องทำให้เขามีความ ถดถอยไปนิดนึงแล้วก็เพิ่มขึ้นทีนี้จะเพิ่มขึ้นได้ยังไงต้องพัก
โอ
อืมอือฮึ
้
การออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยต้องมีจังหวะการพักที่เหมาะสมกับเขาด้วย ทีเนี้ยพอเขาได้พักเนี่ยมันพอเขาได้พักเขาก็ recover ตัวเองนะครับเมื่อเขา recover ตัวเองได้ เต็มหรือเกือบเต็มสมรรถภาพของเขาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ step up ขึ้นไปได้ทีนี้มันจะถ้าเกิดเราเน้นทำอย่างเดียวอย่างเดิมอย่างเดิมทุกๆวันเนี่ยมันก็จะเคยเป็น100แล้วหล่นลงไปใช่ไหมหล่นลงไปเหลือ80อาจจะฟื้นขึ้นมา 90ทำอย่างเดิมซ้ำอีกอ่ะเหลือ70มันก็จะกลายเป็นถดถอยถดถอยถดถอย
อืม
อ๋อกลายเป็นว่ายิ่งออกบ่อยแบบถี่ๆซ้ำๆเดิมมันกลายเป็น
เข้าใจ
ใช่
ถดถอยได้
ใช่ใช่สามารถเป็นอย่างนั้นได้ครับ
อืมเภสัชกรอย่างดิฉันมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ค่ะเชิญค่ะพี่เข็ม
คือ บางคนเนี่ยไม่ได้ออกสม่ำเสมอแล้วพอออกใช่ไหมคะมันก็มีอาการปวดกล้ามเนื้อเจ็บกล้ามเนื้อเสร็จแล้วกลับบ้านไปกินยาคลายกล้ามเนื้อ
อืม
แบบเนี้ยส่วนตัวคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมาะหรือเปล่าไม่ทราบว่าอาจารย์คิดไงคะ
คือ การที่ไม่ค่อยได้ออกนะครับแล้ว มีอาการปวดเมื่อยเจ็บบ้างบางคนเจ็บบ้างสำหรับบางคนหรือเยอะแบบลงบันไดไม่ได้สำหรับหลายๆคนนะครับอันนี้เรียกว่าเขาเรียกว่า DOMS
อือฮึ
Delay Onset Muscle Soreness นะครับ อาการนี้จะอยู่ประมาณ 2-3 วันซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการการฟื้นนั่นแหละ
อ่า
อื
โดยประมาณ
ฮะ
ม
นะครับ ถามว่าการกินยาคลายกล้ามเนื้อช่วยไหม อ่ะมันก็คือในอารมณ์มันก็คือยาแก้ปวดถูกไหม
อืมค่ะ
ก็ทำให้ดีขึ้นทำให้ดี
เข้าใจได้
อืม
ขึ้นแต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแน่ๆครับเพราะว่าต้นเหตุของมันคืออะไรต้นเหตุของมันคือการที่
อ่าฮะ
กล้ามเนื้อร่างกายเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอที่จะรับงานที่ทำ
อ
อืืม
ม
พอมันไม่แข็งแรงพอที่จะรับงานที่ทำก็เกิดการเมื่อยล้าแบบนี้แล้วก็
อือฮึ
ดีเลย์ไป
อืมแต่มันก็แล้วแต่คนนะอย่างพี่เองจริงๆแล้วชอบ
เข้าใจใช่ ค่ะ
อาการดอมส์เนี่ยค่ะคือมันรู้สึกว่ามันได้ออกอ่ะเออมันได้แบบเอ้ยได้
อืม มันฟิลเนาะ
อืม
ฉันถึงอ่ะฉันไม่ได้เรียกแบบซิทอัพ10 ทีเราเลิกเป็น 1 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ เออเออเออ
คือจริงๆแล้ว
เออรู้สึก
เข้าใจ
ใช่ DOMS เนี่ยถ้ามันหายไปใน3วัน
ดี อ่ะฮะ
3 วันเนี่ยโดยประมาณเนี้ยนะครับมันก็เป็นทรายที่ดีว่ากล้ามเนื้อเรากำลังร่างกายเราเกิดการพัฒนา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเลยกว่านั้นนี่อันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่ามีอะไรผิดปกติแล้วการออกกำลังกายให้ได้ประโยชน์นะครับมันไม่ใช่สักแต่ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายครับ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ จำเป็นนะครับก็คือการออกกำลังกาย การพักแล้วก็การฟื้นฟูโดยการฟื้นฟูเนี่ยรวมไปถึงการกินด้วยนะ
อ๋อ
โอ้
มัน
เดี๋ยว
ต้องให้มันแมทช์กันอย่างคนที่แบบ อย่างคนที่ทำไมนักคนที่อยากได้กล้ามเนื้อเขาถึงต้องกินเวย์กินเวย์แล้วน้ำหนักกินแล้วกินเวย์แล้วกล้ามขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาเติมโปรตีนเข้าไปช่วยในการซ่อม
อืมมันแค่ไม่ใช่เสริมอย่างเดียวมัน
อืม
ใช่
ซ่อม
มัน
ซ่อมมัน
ด้วย
ซ่อม
ซ่อมเพราะว่าอย่างที่บอกครับกล้ามเนื้อพอเรายกเวทกล้ามเนื้อมันเกิดการเสียหาย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราอย่างที่เราทราบว่า พื้นฐานเลยกล้ามเนื้อมันเสียหายแล้วก็เอาโปรตีนไปซ่อม ซึ่งถ้าเกิดเรากินโปรตีนตามปกติของเราเนี่ยเราก็ต้องเรียกได้ว่ายัดทนานเข้าไปอ่ะ
อืม
เพื่อที่
ไม่งั้นมันไม่พอใช่ไหมคะ
ไม่งั้นมันไม่พอเพราะปกติเราก็กินได้ในระดับหนึ่งร่างกายเราย่อยได้ระดับหนึ่งแล้วเราความสามารถในการที่แบบกินอ่ะคุณจะไปนั่งกินสเต็กแบบวันนี้ฉันไปยกเวทมาอ่ะไปสเต็ก500กรัมอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหไม่ไหวอ่ะจุกอ่ะแต่เวย์มันอารมณ์ประมาณแบบกินง่ายดื่มง่าย
จุกเนาะอืม
อือหือ
น้ำแก้วหนึ่งอ่ะก็คิดซะว่าน้ำแก้วหนึ่ง
ใช่ไหม
มันอิ่มไหมยังไม่เคยกิน
เช็คเช็ค
ก็แค่บุ๊บเดียวก็อิ่มเหมือนกันนะ
คือมันอิ่มกว่าน้ำธรรมดาใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> มันก็ มันคือนมอ่ะ
อ่าอ่าฮะ
<laughs> มันคือนม
อืมเข้าใจได้แล้วถามเลยค่ะ เวเนี่ยหรือว่าพวกโปรตีนเนี่ยเราควรกินก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายบางตำราบอกก่อนนะบางตำราบอกหลังนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขึ้นอยู่กับ ความหนักแล้วก็ ระยะเวลาในการออกของเรา
มีผลไหมคะ
มีผลครับมีผล
อืม
คือ มันจะมี cycle ที่ว่าคือร่างกายเนี่ยมันมี cycle ในการใช้พลังงานนะครับคือ
ค่ะ
macronutrient 3ตัวคือคาร์โบไฮเดรต fat แล้วก็โปรตีนเนี่ยนะครับมันถูกนำมาใช้ในการทำ activity ในการออกแรงของมนุษย์ทั้ง 3 ตัวนะใช้ไปพร้อมๆกันทั้ง 3 ตัวแต่ด้วยพอชั่นที่ต่างกันณเวลานะครับทีนี้โปรตีนเนี่ยมันเป็นแหล่งที่เอามาใช้ยาก เป็นโปรตีนเป็นแหล่งที่ว่าช่วงเวลาถ้าทำสั้นๆเนี่ยโปรตีนถูกใช้แต่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่พอมาถึงช่วงระยะเวลาหนึ่ง say ประมาณแบบราวๆ2ชั่วโมงบวกลบนิดหน่อย โปรตีนจะเริ่ม shift เข้ามาเป็นตัวใหญ่ละเหตุผลเพราะว่าซอสแรกๆคือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเขาไปก่อนเลย2นาที2นาที5นาทีนะครับ
อืม
ไขมันหลังจากนั้น
อืม
ที่เริ่ม kick in เข้ามาคือเขาใช้ตลอดนะไม่ใช่ว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตพอพ้นระยะช่วงนี้ไขมันพอช่วงนี้มาเป็นโปรตีนเปล่าไม่ใช่ทั้ง3ตัวถูกใช้ไปพร้อมๆกัน
เข้าใจ
แต่ว่าแต่ละตัวณช่วงแรกจะใช้น้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะ
อือหือ
พอน้ำตาลเริ่มหมดพอคาร์โบไฮเดรตเริ่มหมดตัว ซอสถัดมาคือไขมันเนี่ยก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแต่น้ำตาลก็ยังคงใช้อยู่บ้างโปรตีนเนี่ยถูกใช้น้อยมาแต่เริ่มแต่พอผ่านไปใกล้ๆ2ชั่วโมงปุ๊บโปรตีนไขมันมันหมดเนี่ยไขมันที่ถูกย่อยเตรียมพร้อมสำหรับใช้พลังงานมันเริ่มไม่พอแล้ว ก็เริ่มเอาโปรตีน kick in เข้ามา
อืม
นะครับซึ่งพวกที่เล่น weight เนี่ยเขาบางทีเขาเล่นอย่าเรียกว่าชั่วโมงเลยเขาเรียกเล่นเป็นวัน
โอ้ใช่
โอ้ใช่
เออ
เวลาเห็นแบบเคยได้ยินเคยแบบเคยดูรายการหนึ่งแล้วเขาพูดถึงคนที่แบบเล่นเวทหรือพวกนักเพาะกายอะไรเงี้ยเขาอยู่ในจิมทีแบบเกือบหนึ่งวัน
อ่า ใช่ซึ่งไอตัว cycle ไอตัวการใช้แรงของเขาเนี่ยมันกินมาถึงตรงนี้แล้วไงกินมาถึงโปรตีนแล้วถ้าเกิดเขาไม่ทานเวย์ก่อน
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทานเวย์ก่อนก็คือเพื่อเป็นการไม่ให้เกิด cycle ในการนำโปรตีนออกมาใช้ซึ่งโปรตีน ที่เรานำออกใช้มาจากแถวไหนก็มาจากกล้ามเนื้อก็เกิด muscle breakdown
อ๋
อื
อันนั้นก็
ม
อ
เป็น part หนึ่งนะเป็น part หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็กินบล็อกเข้าไปก่อน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดบางทีเนี้ยบางคนเนี้ยยังไม่ถึง cycle นั้น ก็ไปทานที่หลังก็ได้
เราไม่ถึงแน่นอนอะเราพูดเลยเราไม่ถึงหรอก
คือเรานึกถึงการวิ่ง 45นาทีแล้วกินเวย์อะ
โอ้ <laughs> จริงทีนี้ต้องถามถ้างั้นถามคุณหมอเลยว่าแล้วอย่างคนที่ออกกำลังกายธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ย
อ่าอ่า
เราควรต้องทานไหมคะ
คืองี้ เวเนี่ยในตัวเวนะครับมันเป็นโปรตีนโปรตีนให้พลังงาน1กรัมก็ประมาณ4กิโลแคลอรี่เท่ากับคาร์โบไฮเดรตทั่วไป นะครับซึ่งถ้าเราออกสัก30นาที40นาทีเนี่ยหนึ่งมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราเอาโปรตีนในร่างกายมาใช้เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับยกเว้นคุณจะไม่มีไขมันไม่มีคาร์โบไฮเดรตเก็บไว้เนาะคุณก็ต้อง break down กล้ามเนื้อมาเร็วหน่อยนะฮะ ทีนี้ถ้าคุณออกสั้นๆนะครับคุณกินเข้าไป โอเคถ้าคุณกินเข้าไปแล้วถ้าคุณเกิดคุณสามารถใช้หมดใน45นาทีนั้น
ค่ะ
ก็แล้วไป แต่ส่วนใหญ่มันไม่
เออใช่มันไม่น่านะ
เออแล้วถ้าไม่หมดเราทำยังไงอ่ะคุณหมอทำยังไงคะอาจารย์
มันก็กลายเป็นไขมัน
เออเห็นปะถ้างั้นเราก็ต้องดูดีๆว่าเราควรกินหรือไม่ควรกินไม่ใช่แบบว่าเขาออกมาโฆษณาว่ากินเถอะจะได้แบบคุณจะได้มีกล้ามเนื้อคุณจะได้
ใช่
ไม่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วไอ้ที่มันน่าเป็นห่วงมากกว่าไขมันนะครับก็คือว่าร่างกายเรามันมีความสามารถในการย่อยแล้วก็นำไปใช้อ่ะค่อนข้างจำกัด
ฟิตอะไรอย่างเงี้ย
นะครับโดยปกติมันก็จะมีสูตรว่าอ่ะต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมทานเวย์ได้กี่กรัมนะทานโปรตีนได้กี่กรัมไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันกินเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดเรากินเยอะเกินไปไปเหนื่อยที่ไหนเหนื่อยที่ไต
อืม อ๋อเข้าใจ
อืมอืม
เออ
และวิธีในการออกกำลังกายแต่ละเป้าหมายเนี่ยจะทำยังไงให้มันได้ผลแบบเต็มเต็มอ่ะ
อ่า
คือวิธีการฝึกอ่ะมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายคืออะไรอ่ะเป้าหมายคืออะไร
ค่ะ
แล้วก็แต่ละเป้าหมายเนี่ยมันจะมีวิธีในการฝึกที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนักกีฬานักกรีฑาก็ได้ระยะสั้นระยะไกลเออเขาก็ต้องฝึกไม่เหมือนกันคนหนึ่งก็ต้องฝึกวิ่งสั้นๆ
อือหือ
ใช่ไหมครับแต่ใช้ความเร็วสูงๆอีกคนนึงเป็นนักกรีฑาระยะไกลวิ่งนักมาราธอนอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกความเร็วต่ำก็ไม่ต่ำมากนะจริงๆมันก็เร็วเหมือนกัน
จริงกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลยไม่เคยเห็นคนวิ่งมาราธอนวิ่งช้าเลย
คิปโชเก้อย่างเงี้ย
ก็คือเร็วไหมก็เร็วแต่ถามว่าเร็วเหมือนพวกระยะสั้นไหมก็ไม่ใช่
อืมหือ
อ่าซึ่งวิธีการฝึกวิธีการกินของเขาก็ไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างผู้หญิงไทยเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้อยากคงไม่มีใครอยากจะแบบล่ำล่ำมาเนาะ
เอาตรงๆเลยไหม
เราอยากจะลีนลีน
มีมีมี
เอาตรงๆไหมพี่ขิมหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนคนหนึ่งที่ตอนเล็กหนูอยากเป็นนักเพาะกายมาก
มากกว่าปะ เออ ฮะวันเดอร์วูแมนเหรอจ๊ะ
โอ้มีความรู้สึกว่ามันเท่มากการที่แบบเราโชว์ shape ที่ทุกอย่างมันเป็นมัดมัดมันเป็นสัดส่วนแล้วมันมีความชัดอ่ะ
โอ้
อืม
มันเท่มาก
อ่า
มันเจ๋งว่ามันเป็นผู้หญิงที่เจ๋งมาก
แล้วพอโตมา
พอโตมาไม่เอาอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่สวย
ไม่สวย
<laughs> โอเค
<laughs> มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่มุมมองถ้าเราพูดว่าไม่สวยปุ๊บเดี๋ยวคนที่เขาเล่นนะเพากายเขาจะบอกว่าเออมันสำหรับเอาอย่างนี้
อ่าเออใช่ใช่ ไม่สวยสำหรับความคิดเราเออ
พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราอยากมี shape แบบนางแบบอะค่ะเงี้พอมีเบาๆอ่าค่ะ
อ่า ถ้าผู้หญิงอย่างเราอยากจะเป็นเชฟนางแบบอย่างนั้นนะคะเราเล่นเวทได้ไหมคะ
ได้แล้วต้องเล่น
และต้องเล่นด้วย
เราต้องเล่นเหรอคะ
แล้วต้องเล่น
อุ๊ยอย่างนี้ถามสมมติเราอ่ะลดพุงเนี้ยเอาง่ายๆกับตัวอย่างที่พุง
ค่ะ
อืม
ระหว่างการวิ่งกับการเล่นเวทที่พุงเนี่ยค่ะอันไหนมันช่วยลดพุงได้มากกว่าหรือว่าเราควรจะทำสองอย่างควบคู่กัน
อืม ทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องทำทั้งสองอย่าง
โอ
อืม้ก็คือต้องทำทั้ง cardio
อ่ะ cardio
ใช่ไหมคะ
ใช่
ด้วยแล้ว
ก็ต้อง
ใช่
weight training ด้วย
weight training ด้วย
ใช่ใช่
สัปดาห์หนึ่งมี7 วันช่วยตีให้หน่อยได้ไหมคะว่าควรจะทำอะไรเท่าไหร่
โอ้โห ต้องทำผมจะใช้คำว่า ต้องทำทั้งสองอย่างไปเกือบทุกๆวัน
โห
โอ้โห
ไปนอนเถอะเรา
ไม่ไม่อันนี้เรื่องจริง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมดกำลังใจอ่ะ
ใจเย็น
อีเวนต์นักเพาะกายนะพวกนักเพาะ
อ่าฮะ
อ๋อ
กายที่แบบเขาต้องยกหนักต้องอะไรเนี้ย เขาก็ต้อง cardio นะ
เพื่อ burn ไขมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกเพื่อ burn ไขมันให้กล้ามของเขาชัดเพื่อ
อือฮึ
คนพวกนี้คือ ต้องพยายามขจัดไขมันใต้ผิวหนังออกไป เป็นอย่างน้อยสุดต้องขจัดไขมันใต้ผิวหนังออกไปเพื่อให้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมันชัดขึ้นมา
ค่ะ
เวลาที่ทาน้ำมันทาสีลงไปเนี่ยทาน้ำมันลงไปเนี่ยมันจะได้เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับพวกนี้ cardio โหดนะ2ชั่วโมง3ชั่วโมงต่อวัน
อืม
คือเป็นอยู่ในโปรโตคอลการฝึกของเขา
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงอย่างเรานะคะผู้หญิงอย่างเราที่
เออฮะ
อื
เราถามมาคุณ
ม
เวลาที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยมีไหมคะอยากให้แบบลองวางแผนให้นิดนึงแบ่งยังไงว่าอ่ะมี7
แบ่งยังไงดีเวลา
วันอาทิตย์ถึงจันทร์
อืม คื
อืมอือฮึ
ใช่ไหมคะ
อสำหรับ คนทั่วๆไปนะผมว่าเวลาในการออกกำลังกายสัก 1-2 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างยากอยู่ละ
ก็เยอะแล้ว
เยอะ
ใช่
ค่ะ
นะเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผู้หญิงนะครับผมแนะนำว่าควรจะ ถ้า cardio ยังไงก็ต้องทำทั้งสองอย่างยังไงก็ต้องทำสองอย่างจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ cardio กับ strength นะมันมี part อื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
flexibility coordination
อือฮึ
เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่าอ่ะ fundamental ที่สุดนะครับคือ cardio กับ strength นะครับ cardio เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถมันมีหลายวิธีที่จะ ทำให้ พัฒนาหรืออย่างน้อยที่สุด maintain ความแข็งแรงของระบบหัวใจการหายใจได้เนี่ยหลอดเลือดเนี่ยก็ อาจจะทำสัก 3 วันก็ได้ 4 วันก็ได้ 5 วันก็ได้อยู่ในตรงนี้นะครับแต่ต้องมีช่วงพักนะถ้า 3 วันมันมีวันพักอยู่แล้วล่ะ5 วันอาจจะเป็น 3 กับ 2 อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจเป็น 2 1 2 อะไรก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยที่สำคัญคือ ระยะเวลา
อือฮึค่ะ
นะครับระยะเวลาแล้วก็ ความหนัก
อืม
นะครับถ้าเรา ออกกำลังกายในลักษณะของแอโรบิก cardio เนี่ยที่มันหนักมากเนี่ยนะครับเราอาจจะทำแค่ 3 วันและระยะเวลาสั้นๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราดิ้งดองดิ้งดองหน่อย
อืม ดิงดองอ่ะมองเห็นภาพตัวเอง
เออ ดิ้งดองนี้ก็คือ 5วันใช่ป่ะ
มองเห็นภาพตัวเองเลยอ่ะดิงดองอ่ะคือแบบค่อยๆไป
อ่า
ไม่
เรื่อย
แต่ถ้าของพี่นะมันเป็นกินกล่องแก้วเลยอะแบบต้อง8 วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิด
เบาจัด
มันไปเรื่อยๆหน่อยเนี่ยดิ้งดองหน่อยเนี่ย
ใช่ใช่น่ารักคิ้วๆเราใช้คำว่าคิ้ว
ก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยใช้หลายวันหน่อย
ๆก็หนูกว่าจะถ่ายรูปเสร็จอ่ะคือถ่ายไปท่านี้เพราะมีเหงื่อมาหน่อยลองรีบถ่ายรูปแล้วว่าเดี๋ยวเพื่อน
ใช่ไหม
คือ
ในโซเชียลไม่รู้
ถ้าไม่กดเริ่มแอปอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วว่าขาดทุนอะไรอย่างงี้เลยนะ
เออเออใช่ใช่
จริงๆจริงๆผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมไปร่วมอีเวนต์กรุงเทพขออนุญาตบอกชื่อรายการนะกรุงเทพมาราธอน
ได้ได้ได้ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอีเวนต์การวิ่งอันหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากจากทั้งนักวิ่งแบบ hardcore แล้วก็นักวิ่งแบบ
ค่ะ
leisure ที่วิ่งเพื่อความสนุกสนานแล้วก็มีสาย สายแบบสาย IG สาย IG สายอะไรเนี้ย
อืม
คือกับ
ทำไมก็ใส่อ c เซสซอรี่ผิดตรงไหนอะแอ
ไม่ไม่ไม่
c เซสซอรี่ครบมากพร้อมมาก
ไม่ไม่สาย accessory ยังโอเคคือเรามีอุปกรณ์ในการวิ่งที่เหมาะสม
อ่
อ่า
ที่ครบแต่อันนี้เป็นสายแบบสายถ่ายรูปจริง
าฮะ
คือมันเขาเริ่มจากหน้าพระบรมมหาราชวังแล้วขึ้นสะพานใช่ไหมอีจังหวะขึ้นสะพานเนี่ยผม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นคนมาถ่ายรูปอ่ะไม่แปลกวิวสวย
ใช่
แต่แบบอยากแบบถ่ายรูปแล้วแบบเหมือนมาวิ่งไงเอาฟอกกี้ฉีด
โอ้
<laughs> ผมเจอผมแบบ
ขอโทษเสียงดังเลยตกใจ
ตลก
พูดจริงๆนะเราก็ยอมคุณ <laughs>
คือเธอเหรอจ๊ะ
เราก็ยอมคุณค่ะถ้าพูดขนาดนี้
เราก็นึกออกนะจริงๆงานนี้เราเคยไป
เอาแต่คือแบบเอาฟอกกี้ฉีดเพื่อให้มีเหงื่อเล็กๆไงให้มีเหงื่อ
อ่า
เหงื่อแบบสวยๆอ่า
เล็กๆ คือจะให้มาแบบวิ่งให้วิ่งเสร็จก่อนแล้วเหงื่อโซมๆมาถ่ายมันก็ไม่
ไม่ได้
เข้าใจ
เดี๋ยว makeup ลบ
อ่าเข้าใจ
ก็มีครับเอาฟอกกี้ฉีดผมว่า
เข้าใจเพราะว่าตากล้องอ่ะของงานวิ่งอ่ะเขาถ่ายรูปสวยด้วยเราบอก
เยอะมากเออใช่
ใช่
เลยตากล้องงานวิ่งถ่ายรูปสวยจริงๆเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันขนาดหน้าเราเหนื่อยเรายังดูสวยอยู่เลยอะ
ใช่ใช่
<laughs> เราเข้าใจแต่บางรูป
แสงก็จะดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริงอันนี้เข้าใจได้อ่ะคุณผู้ฟังดังนั้นคุณผู้ฟังก็ต้องกำหนดของตัวเองเองถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นสายแบบ
อืม
คิ้วๆเนาะก็คือไม่ได้หนักเกินไป
อ่า
อืมอืม
ก็สามารถทำได้ทุกวันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่แบบออกมาค่อนข้างโหดนิดนึงมีเทรนเนอร์มีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีวันพักบ้าง
อืม ทีเนี้ยถ้าลามมาถึงในเรื่องของ strength นะ strength
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะใช้ประมาณ 2-3 วันก็พอ แต่แน่นอนต้องมีวันพัก
อืม
แล้วก็พยายาม diversify ทั้งตัวไม่ใช่ว่า ส่วนใหญ่อันนี้มักจะเกิดผู้ชายมากกว่า ก็คือ ใช้คำว่าโฟกัสกับ body part ส่วนเดียว
อือหือ
นะครับมากกว่า
ค่ะ
ผู้หญิงจะไม่ค่อยเจอผู้หญิงมักจะกลัวจะหุ่นไม่
อืม
proportion เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะ
อืม
พยายามที่จะ balance การออกกำลังกายในส่วนของ weight training ของตัวเองดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะเข้ามาในอีกหนึ่งคำถามคือช่วงนี้เนี่ย
อืมอืม
อีกสักพักหนึ่งคิดว่าหลังจากเทปนี้เนี่ยเราจะ on air กันนะคะแต่ตอนช่วง on air เนี่ยไม่แน่ใจว่าฟิตเนสเนี่ยเขาเปิดหรือยังถ้าฟิตเนสเปิดแล้วเนี่ยเราเนี่ยถามคุณถามก่อนเลยว่าถามอาจารย์ก่อนว่าเวลาที่เราเข้าไปใช้ฟิตเนสเนี่ย เราใช้เครื่องเราใช้ทุกอย่างได้เองเลยไหม
คือขึ้นอยู่กับว่าเรามีประสบการณ์ในการออกกำลังหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าเครื่องนั้นมันใช้ง่ายหรือเปล่านะครับคือถ้ามันเป็น
ค่ะ
ถ้าไม่พูดถึง cardio machine นะ cardio machine พวก
ค่ะ
treadmill อะไรพวกนี้การเดินการวิ่งการทำ elliptical เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วไม่ยาก
ค่ะ
เครื่อง weight training ถ้ามันเป็นเครื่องที่ล็อก movement นะครับให้มันอยู่ใน ระนาบเดียวอันนี้มันง่าย
อือหือ
และถ้าน้ำหนักมันไม่มากเกินไปนะก็อาจจะพอทำเองได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ free weight เช่นพวกดัมเบลบาร์เบลซึ่งโดยเฉพาะในบางท่าที่ ต้องอาศัยการประสานงานของร่างกายที่เหมาะสมมุมในการทำที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญคือจะต้องปราศจากอาการบาดเจ็บเนี่ย อันนี้อาจจะจำเป็นที่ว่า ให้คนมาช่วยดูแลนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ชำนาญแล้วก็มันเป็นการออกกำลังกายที่มันมีความยากนะครับก็
อืม
ควรจะต้องมีคนดูแลหน่อยดีกว่า
โอเค
อ๋อแปลว่าก็คือเป้าหมายของแต่ละคนคืออะไร
ใช่
วิธีการมันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจำเป็นที่ต้องมีคนที่รู้ถึงวิธีการมาช่วยบอกเรา
สุดท้ายนะคะอยากให้ฝากหน่อยค่ะว่าคนที่เขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ชอบออกกำลังกายจะชวนมาออกกำลังกายยังไงดีคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้ คือผมเป็นคนชอบขู่ผมบอกเลยก่อนนะบอกก่อนเลยว่าผมชอบขู่
ทำไมต้องขู่คะ
เพราะถ้าไม่ขู่บางคนไม่มาไม่ยอมคือมันจะมีคนบางประเภทผมบางท่านเนี่ยจะเป็นคือ
อ่า
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อืม
ดิฉันค่ะ
จริงๆนะเพราะว่า เราต้องรอจนเจ็บตัวแล้วต้องรอจนเป็นอะไรมาสักอย่างแล้วแล้วก็ถึงจะมารักษาสุขภาพซึ่งบางทีมันสายไปละ
ค่ะ
บางคนเนี่ยกลายเป็นว่ามีความดันสูงปี๊ดไปละ เพิ่งว่าโอ๊ยตายแล้วความดันสูงเพิ่งเริ่มออก บางคนอุ้ยโรคหัวใจมาละเพิ่งมาเริ่มออกโรคหัวใจนี่ไม่ได้ว่ารอแก่เป็นนะ40-50ก็เป็นกันแล้วนะ
อืมใช
จริงจริงค่ะ
่
หรือผู้หญิงเนี้ยแบบโอ๊ย ไม่ออกกำลังกายหรอกเดี๋ยวกล้ามขึ้นเดี๋ยวนั่นนี่นู่นพอมาดูอีกทีตายแล้วกระดูกพรุน
อืมค่ะ
40 กว่าก็เริ่มพรุนกันแล้วนะครับ30-40 กว่าก็เริ่มพรุนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อย่ารอให้มันเป็นอะไรก่อนมาเลย
อืม
ออกกำลังกายเนี่ยมันถ้ามันทำให้เหมาะมันไม่เจ็บตัว แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้รูปร่างมัน เขาเรียกอะไรน่าเกลียดหรืออะไร นะครับมันสามารถจะ ทำให้มันมีรูปร่างมีลักษณะมี ในรูปแบบที่เราต้องการได้และที่สำคัญที่ออกกำลังกายเนี่ยความพิสูจแล้วแน่นอนมันทำให้สภาพจิตใจเราดี
อ่าใช่ใช่เนาะ
ทำให้สุขภาพจิตดี
คือออกกำลังกายมันไม่ใช่เรื่องของรูปร่างสวยอย่างเดียวมันเป็น
ค่ะ
อืม
เรื่องของสุขภาพองค์รวมของร่างกายและจิตใจ
ใช่
ถูก
ด้วย
ใช่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะชวนทุกคนลุกขึ้นมาออกกำลังกายให้เป็นกิจวัตรใช่
ใช่
อ่า
อืม
ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ต้องตรงกลางด้วยนะเดินทางสายกลาง
ถูกก็คือไม่หนักเกินไป
ออกให้พอดี
อ่า
ออกให้เหมาะกับตัวเองว่าตัวเอง
อืม
ค่ะ
มี condition อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ใช่
คะแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
แล้วก็ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็สามารถนะคะที่จะมาหาอาจารย์เบญจพลได้นะคะเพราะว่าอาจารย์อยู่ที่สมิติเวชสุขุมวิท
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็มาปรึกษากันได้ใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยความสามารถในการออกกำลังกายเนี่ยออกได้แบบไหนหรืออยากให้อาจารย์เป็นคนแบบดูให้นะคะว่าถ้าอยากได้เรามี
อืม
mission เราแบบนี้เนี่ยเราจะไปยังไงดีคะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะเป็นคนจัดการให้ได้
ค่ะ
อืมอืม
ได้ใช่ไหมคะ
ก่อน ได้ได้ได้เพราะว่าก่อนหน้าเข้ารายการเองนั่งคุยกันเล่นๆนะคุณละมนบอกเออถ้าเกิดเนี่ยเรามี
เราตอบให้มั่นใจดิ
mission เรามีอยากไปทำอะไรเนี่ยเอออยากไปเอเวอเรสต์เนี่ย
อ่
ค่ะ
เออ
า
เราก็ต้องมีแผน
คุณผู้ฟังวันนี้เราได้สาระความรู้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยสุดท้ายเลยนะคะเดินสายกลางความพอเหมาะพอดีนะคะที่เหมาะกับตัวเองนะคะแค่นั้นเองก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ่นแบบไหนอะไรแบบไหนแต่แค่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงในอนาคตแต่เป็นผู้สูง่วัยที่มีสุขภาพที่ดีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช อืมจริงค่ะ
นะคะโอเคพี่ขิมคะจะสามารถเจอเราสองคนได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
พบกับรายการ What the Health เมาสุขภาพกับหมอ ทุกวันพุธที่ 2 และ 4 ของเดือนนะคะ ทาง Apple Podcast Anchor Podbean SoundCloud Spotify และ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้
อย่าลืมกด follow กด subscribe กดกระดิ่งอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ให้ทุกคนได้มาฟังกับเรา แล้วก็คุณจะได้ไม่พลาดรายการ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครั้งหน้าของเราด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณนะคะอาจารย์เบญจพลเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ฟังเจอกันครั้งหน้านะคะครั้งนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมนะคะพุธที่2และ4ของเดือนนะคะเจอกันกับเราสองคนพี่ขิมและระมนคนสวยกับ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ